เสื้ออะไร
อู้สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม
ค่ะค่ะ
วันนี้บ่าวนิพลพา FC มาอัปเดตผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับโอ้โหวันนี้ ร้านแตกร้านแตกเลยนะครับผม
อยู่ติดจากโรงเรียน
โอ้ ป๊าด ทุเรียนจะพอลูกค้าหรือเปล่าครับเนี่ย
เติมตลอดพอ
อ๋อครับ
เยอะ
อ๋อ สวัสดีเจ๊อ้อมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
นี่ครับผมสวัสดีเจ๊ด้วยนะครับ วันนี้พา FC มาอัปเดต
อีกลูกนึงค่ะกำลัง
ร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ ลูกค้าลุมนะครับ
FC จากโคราช
FC จากโคราชเลยครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้ว
วันนี้เจอ FC จากโคราช
ครับ FC
ไปคนละสองลูกสามลูก
ป๋าเมื่อเช้านี้ดูเจ๊ไลฟ์สดยังเต็มร้านอยู่เลยนะครับ แต่ทุเรียนมีเติมเรื่อยๆอยู่ที่บ้านก็มีเยอะครับมาเลย สุกทันแน่นอน พิกัด ตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ปักหมุดปัก GPS ได้เลยนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยเยอะนะครับ แบบเป็นเนื้อล้วนก็มีนะครับเนี่ยขีดละ89 บาทนะวันนี้ อะไรนะครับแม่ มันก็แล้วแต่คนชอบถ้าเนื้อล้วนใช่ครับ ถ้าเนื้อล้วนเราเห็นไง เราเห็นเนื้อเราใช่เราแตะดูเนื้อได้ครับผม เอาเนื้อที่เราต้องการได้ครับ แต่เป็นลูกก็เหมือนกันครับเป็นลูก เนื้อล้วนมีครับ แกะขึ้นเรื่อยๆครับ
ลูกนี้1,050 บาทค่ะ ใช่ไหมคะได้
ใช่ใช่ครับใช่ ครับ ก็ เหลืองดูครับปูใหญ่ๆ หวาน ครับหวาน โอ้
ตามพี่ปีลูกบอกพี่ปีอย่างเดียว
ทางแฟนเพจนะครับก็ มีการอัปเดตนะครับของร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินก็เข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ รุ่นนี้ FC เยอะ ได้กันทุกคน ตามคิวตามคิว
ได้แล้วนะคะ
เจ๊อ้อมปอกแป๊บเดียวครับขอบครับ
และอันนี้ไม่ถูกหรออันนี้เหรอ อันนี้ได้อยู่นะหาม
หาม
ได้อยู่กรอบนอกนุ่มใน สวยอยู่ สวย พอๆกับลูกที่แกะไปเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> คุณแม่
4.7 โลค่ะ
ห้าลูกหกลูกนะถ้าลูกเนี้ย เออ
เอาแล้วตัดสินเอา
<laughs>
ตายแล้วตายแน่ตายแน่
ตายเนี่ย
ยังไม่ตายมาแล้ว
ไม่ตายเนาะ
หนูจะไปขายให้ใคร
หนู ไม่
จ้าจ้า
หมายถึงเรากิน
อ๋อเอาไปฝากไปฝาก
อ๋อ
แม่ข้างล่าง
หก
ของเราซื้อกันทุกคน
ซื้อสกุลไม่ได้ฝากแล้วซื้อวันนี้เอง
คนเดียวสามลูกแล้วนะเนี่ยคนเนี้ย
<laughs> ครับ
โอ้
ครับ
เป็นเชียร์ให้เขาเอา
<laughs> ใช่
โอ้ยตายแล้ว หมายถึงเขาตายอ่ะ
โอ้ได้ลูกแรกได้ลูกแรกแล้วก็ลูกนี้แล้วก็ลูกนี้ใช่ไหมคะ
ครับอืม
คนเดียวสาม
คนเดียวสาม
ครอบครัวเดียว
อืม
สามลูกเชียร์ให้เขาเอา
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
ก็อยากได้
ใช่
111175ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะใส่ตู้เย็นไว้ทยอยกินหลายๆวัน
อันนี้เป็นแบบ บวบวบอ้วนๆใช่
นี่พี่สาว เสื้อเหลืองพี่ชาย
อ๋อ อ๋อครับ
พวกนั้นน่ะน้อง
โอ้น่ารักจังเลย
ลูก อ่า
น่ารักไหมน่ะ
น่ารักค่ะมาด้วยกันชวนกันมา
น่ารักน่ารัก
มาเลยบอกเลยมากัน
เห็นไหม FC มาจากโคราช
อยู่ในเมืองโคราชเลยเหรอคะ
จ้ะ อยู่ตัวเมืองอยู่ตัวเมือง
โอ้ ไปไหว้ย่าโมเจ๊อ้อมก็ไปไหว้บ่อยขอพรบ่อยค่ะเพราะว่าทางผ่าน
อ๋อ
ไปอีกหน่อยเดียวก็ยาก
ที่บ้าน
แต่บ้านอยู่
แล้วอยู่กรุงเทพอยู่ไหนคะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ สมุทรปราการเนี่ย
ติดกับโรงเรียนเทคนิค แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นโอซาก้า อ๋อรู้จัก ก็ไป ขายแล้ว
FC นั่งรถมาจากโคราชเลยนะ
โอ้
มาช่วยถือหน่อยใช่ไหมครับแม่
ขอบพระคุณนะคะ
<laughs> สามลูก
ขับรถดีๆนะลูกค้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ FC ด้วยนะ
ป้าขอบคุณค่ะ ถึงคิวแล้วถึงคิวแล้ว
บัวละ
จ้า โอ้ได้เนื้อเยอะอยู่ค่ะฉีกลูกใหญ่ๆเลย
อันนี้คิว
เขาอยากดูเขาอยากดู
อ๋ออยากรู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเหรอ
รอปอก
เขาอยากดูเห็นแต่
อ๋อ
ช่างแล้วน้ำหนักเขาอยากดู เห็นแต่มือถือ อยากดู
อย่ามาพังร้านเขาแล้ว โลครึ่งค่ะ
โลครึ่ง
จ้าโลครึ่งก็ช่างแต่เนื้อก็1,500อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้
1175
ทอน25 บาทเดี๋ยวน้องทอนให้25 บาทนะคะ
ปักเรียบร้อยปุ่นอ่ะ
1157 หรือ 117 175ค่ะ
ทอน25
อ๋อ 1175
คิวนี้ก็อีกสามลูกเลยนะครับเนี่ย
ช่างหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่ช่าง
ของพี่ได้หรือยังเท่าไหร่แล้ว
ไม่ของเอากำลังหาอยู่จะไปตามคิวนี่ไง ไปแล้วนะคะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะขับรถดีๆนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณ
เกิดมักบ่ เกิดมักบ่
จากลูกหนึ่งสู้สามลูกแล้วไม่กี่ลูกแล้วเราไปรถเมล์ที่ไปที่บ้านที่ 4 โล 4 4 โล 3
มาเลยครับผม กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม ก็จะมีแผนกคัดเนื้อให้นะครับ
4 โล 3
แล้วก็ แผนกห่อเก็บตังค์ เจ้อ้อมปอกคนเดียวเอาอยู่ครับเนี่ย
ออกยังไงมีดหาย
<laughs>
ฮะ โอ้
ขโมย
ได้ดิ3 ขีดเลยทำไมจะไม่ใช่มา
3 คูณ
<laughs>
3 2 5
ขโมยอาวุธขโมยอาวุธ
บอกดีจนมีดหาย
<laughs>
มีคนอยากได้มีดเราด้วยแหละ
ขโมยอาวุธขโมยมีดแล้ว
ดีนะเราเช็คขึ้นแล้ว
<laughs>
ยังมองอยู่ว่ามีดเขาคมขนาดไหนเขาได้เฉือนขนาด
ใช่ไหม
พูดละ จริง ดูแกสะบัดแขนนิดเดียวเองนะครับเนี่ยดูดิ เทคนิคการปอกนะครับ
ต้องถามว่าน้องๆพากันเย็บไปกี่เข็มแล้ว
สุดยอด <laughs>
เดินเท้าเลยพี่บ่าว
ครับ ครับ ขนาดใส่ถุงมือสองชั้นยังทะลุนะครับนะ มีดคมจริง วันนี้แอดมินสองคนยังไม่มาใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> หยุดไปเที่ยวใช่ไหม
สองคนนั้นเหรอสองคนนั้นพากันไปเรียนเสาร์อาทิตย์มาเรียนวันอาทิตย์
อ๋อครับเริ่มเรียนวันอาทิตย์แล้วครับ
พากันไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่
ครับ ดีขยันนะครับผม
อยากเรียนตอนแก่
<laughs> ดีแล้วครับขยันขยัน ไปเรียนพละ
ตอนเขาให้เรียนไม่เรียนเหรอ
<laughs> ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ ครับ ทีนี้
อย่างนี้มันจะสุกไหมเนี่ย
จ้ะ แต่ตอนนี้เป็นนุ่มในแล้วนะถ้าลูกค้า
ครับ
ชอบสุกกว่านี้ก็ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ
คิวนี้ก็3ลูกนะครับนะ ดูเทคนิคและวิธีการปอกนะครับของเจ๊อ้อมนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวเอาไปใส่กล่องมันสุกดี
อยากไปเรียนพี่บ่าวพอเจ๊อ้อมบอกว่าเนี่ยป้าน่ะจบป
ครับ
.6 เชื่อไหมพี่บ่าวเขาบอกว่าไงไม่มีใครเชื่อเลย
นะ ใช่
อันนี้นุ่มในแล้ว
เพราะว่าเจ๊อ้อมก็ไปเรียนเพิ่มเหมือนกันนะครับไม่เป็นไร
เม็ดมันยังอ่อนอยู่
ไม่มัน
มันเป็นทุเรียนรุ่นสองจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ
เอาเป็นเนื้อเหลืองรสชาติหวานมันค่ะ
มาเลยวันนี้
เป็นไปแล้วลูกเหรอ
ใช่ครับใช่
จ้า
ปอกแป๊บเดียวลูกหนึ่งก็ประมาณ5 ภูครับ ใครยังไม่ได้เนื้อไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับ
ไอโฟน 15 เครื่องข้างหน้าเครื่องต่ำเครื่องต่ำ
แค่นี้นะ
ครับครับ
นู่นคิวรอปอกครับ
ทุเรียนเหลือเต็มร้านเลยครับ
ฝั่งนี้นะอีก ลูกค้ามาใหม่2 คนยังไม่ได้เนื้อ
จ้าจ้า
2 คนข้างหน้านะ
โอ้พี่บ่าวจัดคิวให้ด้วยนะ
ครับผม <laughs>
หนูเก่งไหนปอกบอกลุงสิลูก
ปอก
ไม่เก่งไหนปอกบอกลุงเก่งนี้
ปอก เป็นเนื้อล้วนแพ็คขายหน้าร้านปอกสดหน้าร้านกันแบบนี้เลย ไม่ต้องห่วง
นี่ทำไมหนูมาแซงคิวป้าอันนี้คืออะไร เจ้าขึ้นหน้าร้านเหรอ
คนจัดคิวคนจัดคิว
เดี๋ยวผมปอกเดี๋ยวผมปอกเอง
ขยับมาฝั่งนี้
ข้างหลังไม่ให้ปอกครับช้าไม่ทันใจวัยรุ่น
<laughs>
แม่ นี่นะเช็คขึ้นนะเหรอขึ้นไม่ผ่านเหรอตั้งพี่
ถ้ามีสิงห์ผ่านแน่นอน
โอ้ย สิงอะไรล่ะวันนี้วันพระใหญ่สิงจำศีล <laughs> เออพี่บ่าว
ครับ
วันนี้วันพระใหญ่สิงจำศีล
อ๋อ ครับ นี่ลูกนี้ลูกที่ 3
อันนี้ปอกขายนะพี่บ่าวไม่ได้ปอกแจกนะ
ใช่ครับ แต่ละคิว3 ลูก3 ลูกเลยครับ
พี่ดู
พี่
พี่ลูกค้าอยู่ทางนี้ปะคะโอ้
<laughs>
ลูกโน้นนะ อันนี้จะเป็นกรอบนอก
แต่ละคิว3 ลูก3 ลูกเลยนะครับ
ไม่ดูในตำราปอก
<laughs> ฝีมือไม่ถึง
ฝีมือไม่ได้ถึงก็ปอกเอาลูกมากินนี่ก็ได้
<laughs>
เป็นลูกนี้ลูก
ว่า ฉีกได้อะพี่หรือว่าจะเอานิ่มกว่านี้ จะเอานิ่มกว่านี้เยอะกว่านี้ ได้
แข็งแรงมากตัวผอมเล็กนิดเดียวแต่แข็ง เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะดูทุกวัน
นี่ครับผม
ดู จนบอกว่าลูกเขาอยู่แถวนั้น
ลูกสาวบอกปวดแขนบ้างไหมเนี่ย อ๋อ แขนไม่ปวดค่ะวันไหนไม่มีลูกค้าหรือไม่ได้ปอกวันนั้นน่ะปวด
ปวด มันมีสปริงแล้ว
ก็แสดงว่าไม่ปวด ขอ
เขาทำอยู่
ใช่
ให้ลูกค้าเยอะๆลูกค้าบอกมีสปริง
ประจำ
มีเคล็ดลับเจ๊อ้อมบอก
แบบเหมือนได้ทำอยู่ทุกวันทุกวัน
ไม่ถ้าเห็นแล้วมันมีอะไรจะแยกออก เพราะว่ามันปนไปหมดแล้ว
เรียบร้อยคิวนี้ก็3 ลูกนะผมเอาครับ
3 8
อุ้ยยังนี่มา อีก2ภู
ที่นี่เขาไม่ปอกทุเรียนเล็กเขาปอกแต่ทุเรียนใหญ่ ในช่วงของระยองจะมี ดูแต่มันไม่ได้มา เมื่อวานขายป่ะ
ขายทุกวันจ้ะ มาด้วยกันมาด้วยกันค่ะ เอาหมดแล้วใช่ไหมสองลูกช่างค่ะ
ไหนต้องทำด้วยไหนต้องโชว์ตัวด้วย
เรียบร้อย 3ลูกนะครับคิวนี้เอาครับคิวนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับเยอะจัง ดูลูกค้า
อุ้ยจริงหรือเปล่า